สุริยาแสงพระอาทิตย์สีทองส่องฟ้าอำไพ อรุณรุ่งฟ้าเปล่งแจ้งงามใส เจิญศรัทธาไทยสิบสาวจาวบ้าน ฟังสารธรรมจักนำเล่าต้านเรื่องราวโบราณแต่ไท้ นำธรรมกำสอนสุนทรกล่าวไว้ขององค์ตี้ไหว้พุทธา ได้เฮียนได้ฮู้เก็บมาอู้จ๋า หื้อหมู่ศรัทธาฟังกั๋นทั่วหน้า เอาเป๋นอาภรณ์วัตถาแผ่นผ้าประดับปัญญาอ่านคิด ด้วยเมตตาธรรมกัลยาณมิตรเผยแผ่กว้างยาวไป ฟังรายก๋านนี้จื้นบานหวานใจ๋ เจิญศรัทธาไทยฟังกั๋นทั่วหน้า ฟังกั๋นทั่วหน้า ขอเจริญพรบรรดาคณะศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัทตังหลาย เจ๊าวันนี้อาตมาภาพพระครูสิริสุตาภิมณฑ์ หรือพระมหาสุภชัยสุทธิญาโณ สำนักวัดสุพรรณรังสี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดละปูน โทรศัพท์ 053 510 916 081 746 7349 ก็ได้นำเอารายก๋านสารธรรมปื๊นบ้านล้านนา ธรรมะเพื่อประชาชน มาพบปะกับบรรดาสาธุชน ต้านผู้ฟังตังหลายแถมวันนึ่ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรีทรงปรารภตี้จะเสด็จเข้าสู่พระนิพพาน บรรดาอุปาสิกาสตรีตี้ใกล้ชิดพระบวรพุทธศาสนาตังหลาย ตี้มีศรัทธาความเจื้อความเลื่อมใสในพระนางเจ้าฮู้ข่าวนั้น ได้หันสมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีภิกษุณี พร้อมกับด้วยเหล่าบรรดาภิกษุณีอันเป๋นนางสากยานี 500 พระองค์เสด็จผ่านมา อุปาสิกาเหล่านั้นก็ได้ปากั๋นออกจากเรือนมาหมอบลงแทบเท้ากล่าวว่า หม่อมฉันตังหลายเลื่อมใสในสมเด็จพระแม่เจ้า พระแม่เจ้าจะละทิ้งบรรดาพวกหม่อมฉันตังหลายไว้หื้อเป๋นคนอนาถาเหียแล้ว สมเด็จพระแม่เจ้ายังบ่สมควรตี้จะเข้าสู่พระนิพพานเลย เพื่อตี้จะหื้ออุปาสิกาเหล่านั้นละเสียซึ่งความโศก สมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรีได้กล่าวปลอบด้วยวาจาอันไพเราะว่า อุปาสิกาตังหลายเหย ต้านอย่าร้องไห้ไปเลย เวลานี้เป๋นเวลารื่นเริงของต้านตังหลาย ความตุ๊กข์เฮาก็กำหนดฮู้แล้ว ตัณหาอันเป๋นเหตุแห่งตุ๊กข์เฮาก็เว้นขาดแล้ว ความดับตุ๊กข์เฮาก็ได้ทำหื้อแจ้งแล้ว มรรคเฮาก็ได้อบรมดีแล้ว พระบรมศาสดาก็ได้บำรุงแล้ว กำสอนของพระพุทธเจ้าเฮาก็ได้ทำเสร็จแล้ว ภาระอันหนักเฮาก็ปลงแล้ว ต้านตังหลายบ่ต้องวิตกอันใด คนตังหลายออกจากเรือนบวชเพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์อันนั้นเฮาก็บรรลุแล้วโดยลำดับ สังโยชน์ทุกอย่างก็สิ้นไป พระพุทธเจ้าและพระสัทธรรมเจ้าของพระองค์ก็ยังดำรงอยู่ หมู่ต้านตังหลายอย่าได้เศร้าโศกถึงเฮาเลย พระโกณฑัญญะ พระอานนท์ และพระนันทะก็ยังอยู่ สามเณรราหุลพุทธชิโนรสก็ยังอยู่ พระสงฆ์ก็อยู่ร่วมกั๋นเป๋นสุข เหล่าบรรดาหมู่เดียรถีย์ก็หายมานะกระด้างแล้ว ความปรารถนาเปื้อพระนิพพานสำเร็จแก่เฮาแล้วในวันนี้ หากพวกต้านตังหลายมีความกตัญญูในตั๋วเฮาไซร้ ก็ขอหื้อทุกท่าน จงกระทำความเปียรหื้อมั่นเปื้อความดำรงอยู่แห่งพระสัทธรรมเต๊อะ ครั้นสมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรี ได้อบรมพร่ำสอนอุปาสิกาเหล่านั้นแล้วก็เสด็จนำบรรดาภิกษุณีสากยณี 500 พระองค์ตังหลายไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อถวายบังคมแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแด่พระสุคตเจ้า สมเด็จแม่เป๋นดังเช่นพระมารดาของพระองค์ แต่พระองค์กลับเป๋นพระบิดาของสมเด็จแม่ พระองค์ประทานความสุขอันเกิดจากพระสัทธรรมแก่สมเด็จแม่ ข้าแต่พระโคดม พระองค์ทรงทำหื้อสมเด็จแม่ได้เกิด รูปกายของพระองค์อันสมเด็จแม่ทำหื้อเจริญเติบโต ธรรมกายของสมเด็จแม่พระองค์ก็ทรงทำหื้อเจริญเติบโตแล้ว พระองค์อันสมเด็จแม่หื้อดูดดื่มน้ำนมทำหื้อระงับซึ่งความกระหาย สมเด็จแม่ก็ได้ดูดดื่มน้ำนมคือธรรมอันสงบอย่างยิ่งแล้ว ข้าแต่พระมหามุนีพระนามว่าพระพุทธมารดาหาได้ยากยิ่ง แต่พระนามว่าพระพุทธมารดานั้นสมเด็จแม่ได้แล้ว ได้จื่อว่าเป็นแม่พระพุทธเจ้า ขอทรงโปรดอนุญาตให้สมเด็จแม่กราบถวายบังคมพระยุคลบาท สมเด็จแม่ขอกราบทูลลาเพื่อเข้าสู่พระนิพพานพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงพระมหาปุริสลักษณะ32ประการ ประกอบด้วยพระรัศมีอันงดงามแก่พระมาตุชานา นาง สมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรี พระนางได้ซบพระเศียรก้มหัวลงแทบฝ่าพระบาทพลางกราบทูลว่า หากโทษใดๆของสมเด็จแม่ยังมีอยู่ ขอพระพุทธองค์โปรดกรุณาอดโทษนั้นแก่สมเด็จแม่ตวยเต๊อะ สมเด็จแม่ได้ทูลซ้ำๆซักๆขอให้สตรีตั้งหลายได้บวช หากโทษของสมเด็จแม่ในข้อนี้มีอยู่ขอพระองค์ได้ทรงโปรดอดงดโทษเหล่านั้นตวยเต๊อะ ลำดับนั้นสมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรีผู้มีวัดปฏิบัติอันงดงาม ประกาศในหมู่พระภิกษุสงฆ์แล้วได้กราบไหว้พระอานนท์และพระนันทะผู้เป็นพระราชโอรสตรัสว่า สมเด็จแม่เบื่อหน่ายในร่างกายซึ่งเสมอด้วยที่อาศัยของอสรพิษ เป็นที่พักของโรคเป็นเรือนร่างแห่งทุกข์ เป็นที่โคจรของชราและมรณะเกลื่อนกลนไปด้วยมลทินโทษต่างๆโดยเหตุนี้แม่จึงปรารถนาจะเข้าสู่พระนิพพาน จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรีได้ตรัสกับพระอานนท์ผู้เป็นพระหุสูตร ผู้เอาใจใส่ในการอุปถากบำรุงพระพุทธเจ้า และผู้เป็นพระเจ้าหลานเธอ ซึ่งพร่ำรำพันอยู่ว่า พระอานนท์ป้อบ่ควรที่จะเศร้าโศกถึงการตายของสมเด็จแม่ กาลนิพพานของแม่ใกล้เข้ามาแล้วขอพระคุณท่านจงรักษาพระพุทธศาสนาไว้ สมเด็จแม่หันพระคุณท่านครั้งนี้เป็นการหันครั้งสุดท้าย บุคคลไปในทิศใดแล้วบ่ปรากฏสมเด็จแม่ก็จะไปในทิศนั้นการที่เข้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสามสมเด็จแม่ก็บรรลุแล้วโดยลำดับ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก สมเด็จแม่ก็ทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าสมเด็จแม่ได้ทำสำเร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสมเด็จแม่โคตมี คนพาลเหล่าใดสงสัยในการตรัสรู้ธรรมของสัตว์ต่างหลาย สมเด็จแม่จงแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อให้คนพาลเหล่านั้นละทิฏฐิเหีย กาละครั้งนั้น พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรี ถวายบังคมพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เหาะขึ้นไปสู่เวหาต๊องฟ้าแสดงฤทธิ์เป็นอันนักตามพระบรมพุทธานุญาต มีก๋านเนรมิตเป๋นพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยข้าราชบริพาร เนรมิตตนเป๋นพญาครุฑ เป๋นพญาจ๊างคชสาร เป๋นพญาราชสีห์ บรรลือเสียงกึกก้องอยู่ และพระองค์เดียวก็เนรมิตเป๋นภิกษุณีจ๋ำนวนนับบ่ถ้วน พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรีลงมาจากพื้นนภาอากาศ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วประทับนั่ง ณ ตี้สมควรส่วนข้างนึ่ง กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหามุนีผู้นำของโลก สมเด็จแม่มีอายุยืนยาวมาถึงเพียงนี้ปอสมควรแล้ว จากนั้นสมเด็จพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุณีสากยณี 500 พระองค์ตังหมด ได้ปากั๋นหมอบกราบลงแทบเบื้องพระยุคลบาทของพระบรมศาสดากราบทูลว่า ก๋านกราบครั้งนี้เป๋นก๋านกราบถวายบังคมครั้งสุดท้ายของสมเด็จแม่ สมเด็จแม่จักบ่ได้หันพระพักตร์ของพระองค์แถม วันนี้สมเด็จแม่ขอทูลลาเข้าสู่พระนิพพาน ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ก็ละจากตี้เข้าเฝ้าและอุบาสิกาตังหลายเหล่านั้นเข้าฌานต๋ามลำดับโดยอนุโลมปฏิโลม ออกจากจตุตถฌานแล้วก็เข้าสู่พระนิพพาน เหมือนเปลวประทีปตี้ปราศจากเจื้อมอดดับไปฉันนั้น ขณะนั้นกลองติ๊บก็บรรลือลั่นขึ้นเอง ฝนดอกไม้ก็ตกลงมาจากนภาอากาศ บรรดาเตวดานาคอสูรต่างปากั๋นคร่ำครวญ พรหมทุกจั๊นก็บังเกิดความสลดใจ๋ กล่าวขึ้นในทันใดนั้นว่า สังขารตังหลายบ่เตี้ยงหนอ มีก๋านเกิดขึ้นแล้วดับไป เหมือนเดียวกั๋นกับพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี บรรดาพระเถรีสากยณีตัง 500 ซึ่งแวดล้อมพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ต่างก็ปากั๋นเข้าสู่พระนิพพานเหมือนเดียวกั๋น คนตังหลายก็จ้วยกั๋นทำจิตกาธานสำเร็จแล้วด้วยของหอมล้วน เกลื่อนกล่นไปด้วยจรุนแห่งเครื่องหอม แล้วก็กระทำก๋านฌาปนกิจพระภิกษุณีเหล่านั้นบนจิตกาธาน ส่วนแห่งสรีระถูกไฟไหม้ตังหมดเหลือแต่พระอัฐิธาตุ พระอานันทเถระเจ้าได้น้อมนำเอาพระอัฐิธาตุของสมเด็จพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี ซึ่งบรรจุอยู่ในบาตรของพระเถรีเข้ามาถวายแด่พระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประคองพระอัฐิของพระเถรีผู้เป็นพระมาตุจฉาน้านาง เปรียบประดุจดังพระมารดา วางบาตรตี้บรรจุพระอัฐินั้นไว้ในฝ่าพระหัตถ์ตรัสว่าสังขารมีสภาพบ่เที่ยงเช่นนี้ แม้สมเด็จแม่โคตมีผู้เป็นใหญ่กว่าหมู่ภิกษุณีก็ยังต้องนิพพาน เสมือนลำต้นของไม้ใหญ่ตี้มีแก่นแม้จะใหญ่โตเพียงใดก็ยังต้องผุพังไปต๋ามกาละต๋ามเวลา หลังจากตี้สมเด็จพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยนางสากยานี 500 พระองค์ ได้เสด็จออกบวชเป็นภิกษุณีดังได้เล่ามาหื้อฟังแล้วนั้น พระนางยโสธราปิมปาผู้เป็นพระมารดาของพระราหุลพร้อมด้วยสตรีบริวาร 1,000 ก็ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุณีในสำนักของสมเด็จพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี บำเพ็ญเพียรอยู่บ่ถึงเกิ่งเดือนก็ได้บรรลุพระอรหัตตมรรคอรหัตตผล พร้อมด้วยอภิญญาหก เป็นผู้ชำนาญในอภิญญาตังหลาย นั่งบำเพ็ญสมาธิครั้งเดียว ระลึกชาติได้ถึงอสงไขยหนึ่งปายแหมแสนมหากัป เมื่อคุณวิเศษของพระนางปรากฏชัดอย่างนี้แล้ว ขณะที่สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในวัดพระเชตวันมหาวิหาร ได้ทรงสถาปนาภิกษุณีตังหลายไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะต่างๆตามลำดับ ได้ทรงสรรเสริญพระนางยโสธราปิมปาเถรีว่า เป็นเลิศกว่าภิกษุณีตังหลายผู้บรรลุอภิญญาใหญ่ ต่อมาประมาณพรรษาตี้ 43 พระนางยโสธราปิมปาเถรีได้ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เปื้อทูลลาเข้าสู่นิพพาน กราบทูลว่าหม่อมฉันมีอายุ 78 ปี๋ ล่วงเข้าปัจฉิมวัย มีมรณะใก้เข้ามา กำสอนของพระพุทธองค์หม่อมฉันได้ทำเสร็จแล้ว กรรมตังปวงในส่วนอดีต ปัจจุบันและอนาคตหมดสิ้นแล้ว ขอกราบทูลลาพระมหามุนี หม่อมฉันจักถึงความดับในคืนวันนี้ เมื่อหม่อมฉันท่องเที่ยวไปในสงสาร หากมีความพลาดพลั้งใดในพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานโต้ษแก่หม่อมฉันตวยเต๊อะ พระเถรีได้พรรณนาถึงจีวิตในอดีตอันเมินนานตี้ท่านได้บำเพ็งบารมีฮ่วมกั๋นมาพร้อมกับพระบรมศาสดา เริ่มตั้งแต่ครั้งตี้ยังเป๋นสุเมธะพระดาบส และต้านเป๋นอุบาสิกามีนามว่าสุมิตตา ในสมัยของพระทีปังกรพระพุทธเจ้าได้ถวายดอกบัวแปดกำ ปู๋จาสุเมธดาบสผู้ปรารถนาจะเป๋นพระพุทธเจ้า จากนั้นได้บำเพ็งบารมีฮ่วมกั๋นสืบต่อมาจ๋นกระทั่งจาติสุดท้าย ตี้ได้เป๋นพระนางยโสธราปิมปามารดาพระราหุล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า คนพาลเหล่าใดสงสัยในก๋านตรัสรู้ธรรมของสัตว์ตังหลาย ขอพระน้องนางจุ่งแสดงอิทธิฤทธิ์เปื้อหื้อคนพาลเหล่านั้นละทิฏฐิมานะเหียเต๊อะ ก่อนจะปรินิพพาน พระนางยโสธราปิมปาเถรีได้แสดงอิทธิฤทธิ์นักมากมาย สมกับต๋ำแหน่งเอตทัคคะตี้ท่านได้ฮับ ในมโนรถปุรณีอรรถกถาอังคุตตรนิกายเอกนิบาตกล่าวว่า ในสมัยของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะมีผู้ที่สำเร็จอภิญญาใหญ่ได้สี่ต้าน ตี้สามารถระลึกจาติได้หนึ่งอสงไขยปายแสนมหากัป สาวกตี้เหลือสามารถระลึกชาติได้เพียงแค่ตลอดแสนกัปเต้าอั้น ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเฮานี้ ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเถระ พระโมคคัลลานเถระ พระพากุลเถระ และพระนางภัททากัจจนาเถรี หรือว่าพระนางยโสธราปิมปาเถรีนี้ละ เป๋นผู้ได้บรรลุอภิญญาใหญ่ พระนางยโสธราปิมปาเถรีเมื่อออกบวช ได้รับตั้งนามใหม่ว่าพระนางภัททากัจจนาเถรี พระนางยโสธราปิมปาเถรีนั้นมีจื้อเรียกกั๋นหลายอย่าง บางแห่งก็ฮ้องว่าพระนางปิมปา บางแห่งก็ฮ้องว่าพระนางยโสธรา เมื่อบวชเป๋นภิกษุณีแล้วจื้อว่าพระภัททากัจจานา หรือบางครั้งบางคราวก็เรียกว่ามารดาพระราหุล หรือว่าราหุลมาตา ก็นับได้ว่าเป๋นเจื๊อเจ้าจาวศากยราชพระองค์นึ่งตี้เสด็จออกบวช จาวเจ้าศากยราชตระกูลตี้เป๋นสตรีและออกบวชยังมีแหมท่านนึ่ง ญาติโยมตังหลายคงจ๋ำเรื่องราวตี้อาตมาภาพเล่าเรื่องของพระนันทเถระหื้อฟัง ว่าพระนันทเถระเจ้านั้น สมัยก่อนต๋อนตี้ท่านยังเป๋นพระอนุชาดำรงฐานะเป๋นพระราชโอรสของพระเจ้าสรีสุทโธทนะ ได้ทรงเข้าอภิเษกสมรสกั๋นกับนางชนบทกัลยาณี พระนางชนบทกัลยาณีนั้นก่ำลังทำพิธีอภิเษกสมรสกั๋นอยู่ ปรากฏว่าวันนั้นพระนันทเถระก็ได้อุ้มบาตรติดต๋ามพระพุทธเจ้า ติดต๋ามเสด็จไปส่งยังนิโครธาราม และก็ได้บวชในวันนั้น บ่ตันได้อยู่กิ๋นตวยกั๋นสักกำ เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีท่านออกบวชและบรรลุอรหันต์แล้ว พระนางชนบทกัลยาณีก็กึ๊ดว่าบัดนี้พระญาติพระวงศ์ตังหลายของเฮาปากั๋นออกบวชบรรพชา อุปสมบทกั๋นหมดสิ้นละ ก๋านปราศจากพระญาติตังหลายเป๋นตุ๊กข์ ตั๋วเฮาก็บ่ได้มีภาระอันใด จึงได้ไปขอบรรพชาอุปสมบทยังสำนักของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถรี เนื่องจากว่าพระนางชนบทกัลยาณีนี้เป๋นผู้ลุ่มหลงในรูปโฉมอันงดงามของตนเอง และก็ได้ฮู้ว่าพระบรมศาสดาตำหนิก๋านมัวเมาในรูปของสตรี พระนางชนบทกัลยาณีบ่กล้าไปเข้าเฝ้า เพราะเกรงว่าพระพุทธเจ้าจะทรงติเตียน จึงบ่ไปสู่ตี้บำรุงพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะพระนางบ่ได้บวชด้วยความศรัทธา ดังนั้นเมื่อถึงวาระตี้จะไปฮับโอวาทก็ส่งภิกษุณีอื่นไปแตน ลำดับต่อมาพระพุทธองค์ทรงฮู้ความแก่กล้าแห่งญาณของพระนาง จึงตรัสกับสมเด็จพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภิกษุณีตังหลายตี้ถึงวาระตี้จะฮับโอวาทจะต้องมาฮับฟังด้วยตนเอง บ่หื้อส่งตั๋วแทนมาฮับฟัง พระนางชนบทกัลยาณีเถรีจึงจ๋ำเป๋นต้องปฏิบัติต๋าม ครั้นเถิงวาระตี้ภิกษุณีตังหมดมาฮับโอวาท พระบรมศาสดาก็ทรงเนรมิตรูปสตรีผู้นึ่งงดงามประดุจดังเทพอัปสร โดยพระพุทธานุภาพเนรมิตหื้อสตรีนั้นยืนถวายงานพัดอยู่ใก้กับพระองค์ พระนางชนบทกัลยาณีเถรีหันความงามของสตรีนั้นแล้วก็กึ๊ดว่า ความงามแห่งรูปของเฮานี้ยังบ่เถิงเสี้ยวตี้ 16 ของสตรีนี้เลย สตรีคนนี้งดงามกว่าเฮานัก ก็เพราะพระพุทธองค์ทรงติเตียนในรูปโฉมของสตรี เหตุจาใดสตรีผู้นี้จึงกล้าเข้าไปยืนอยู่ใก้พระองค์ดังนั้น พระบรมศาสดาทรงฮู้ความดำริของพระนางจึงแสดงอัตภาพของสตรีตี้ก่ำลังยืนถวายงานพัดอยู่นั้น เนรมิตหื้อเปลี่ยนจากวัยรุ่นมาเป๋นวัยกลางคนจ๋นกระทั่งเถิงวัยชรา แล้วล้มลงกระทำการกริยาต๋ายต่อหน้าพระนางชนบทกัลยาณีเถรี รูปร่างกายอันสวยสดงดงามตี้ก่ำลังหันอยู่ตะกี้นี้กลายเป๋นร่างอสุภะตี้ก่ำลังขึ้นอืดขึ้นป่อง อันสัตว์ตังหลายรุมจิกกิ๋นเป๋นตี้น่าปฏิกูลสมเพชยิ่งนัก พระนางหันสภาพของสตรีนั้นเปลี่ยนแปลงไปก็เกิดอนิจจสัญญาว่า ร่างก๋ายนี้ทั้งเป๋นของเฮาทั้งของผู้อื่น ก็เป๋นอย่างเดียวกั๋นเนี่ย ขณะนั้นทุกขสัญญาและอนัตตสัญญาก็ปรากฏขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฮู้ว่าจิตของพระนางโน้มไปในกรรมฐานจึงตรัสว่า ภัทเท ดูก่อนน้องหญิง เธอจุ่งดูร่างก๋าย อันเต๋มไปด้วยสิ่งปฏิกูลนี้ มีกระดูกเป๋นโครงร่างรึงรัดไว้ด้วยเส้นเอ็นตังหลาย สรีระของญิงใดก็เป๋นอย่างนี้ สรีระของเธอก็เป๋นอย่างนั้น จุ่งปลดเปลื้องความปอใจ๋ในภพ มุ่งแสวงหาพระนิพพานเต๊อะ ในเวลาจบพระคาถา พระนางชนบทกัลยาณีเถรีดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระพุทธองค์ก็ตรัสแสดงสุญญตากรรมฐานเพื่อก๋านบรรลุมรรคผลเบื้องสูงแก่พระนางว่า ร่างก๋ายนี้ประกอบไปด้วยกระดูก 300 ต้อน ฉาบไว้ด้วยเนื้อ 900 ชิ้น มีเอ็น 900 เส้นรัดรึงโครงกระดูกประดุจดังเรือนรัดรึงด้วยเถาวัลย์ ห่อหุ้มไว้ด้วยหนัง ภายในร่างก๋ายมีแต่สิ่งปฏิกูลไหลออกจากทวารตังเก้า เมื่อใดร่างก๋ายนั้นปราศจากจีวิต ไออุ่นและวิญญาณถูกทิ้งไว้ในป่าจ๊าประดุจต้นไม้ไร้ประโยชน์ เมื่อนั้นย่อมบ่เป๋นตี้สนใจ๋ของญาติตังหลาย เธอจุ่งละความสำคัญในร่างก๋ายด้วยตัณหาทิฏฐิและมานะ พึงพิจารณาร่างก๋ายนี้หื้อหันต๋ามความเป๋นจริงเต๊อะ พระนางชนบทกัลยาณีภิกษุณีพิจารณาต๋ามพระธรรมเตสนานั้นแล้วก็บรรลุอรหัตผลในเวลาบ่เมิน โดยกรรมฐานนั้น ต่อมาภายหลังพระบรมศาสดาทรงยกย่องสรรเสริญว่าพระนางชนบทกัลยาณีเถรี เป๋นผู้เลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาผู้ยินดีในฌาน ญาติโยมพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้รายก๋านสารธรรมปื๊นบ้านล้านนา ก็ได้จบลงไปเหียแล้ว เรื่องราวจักเป๋นอย่างใดต่อไป อาตมาภาพจะนำเอาพระพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเล่าหื้อญาติโยมพุทธบริษัทตังหลายฟังต่อในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขออนุญาตนำรายก๋านจากต้านตังหลายไปก่อนเนาะ ไจโย ไจยะวรติถี ขอปั๋นปอนดีหื้อกั๋นทั่วหน้า สารธรรมปื๊นบ้านล้านนาตี้เฮาเจ้าข้าฟังฮ่วมกั๋นมาวันนี้หมดเวลาลง ขอปรงหลีกลี้ปะกั๋นวันพูกเน่อนาย อายุวรรณะสุขใจ๋สุขก๋าย อยู่ดีสบายหายโรคโศกเศร้า นำธรรมกำสอนพระพุทธเจ้า จุ่งยึดถือเอาอย่าละ มีคนนับถือฤทธีเตจะ เจริญก้าวหน้ายาวนาน หื้อป๊นจากตุ๊กข์สุขสามประก๋าน อายุยืนนานเหมือนกั๋นทั่วหน้า เหมือนกั๋นทั่วหน้า อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน จุผู้จุคน จุต๋นจุองค์เน่อ